ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 4 กลับสู่ตระกูลเซียว อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นว่าคะแนนประสบการณ์ทั้งหมดเพิ่มขึ้นดูเหมือนเธอจะพัฒนาคะแนนเสน่ห์จากการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คนรอบข้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย ถังซีลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างตามองออกไปยังทะเลสาบที่อยู่ไกลออกไปแล้วขมวดคิ้ว ขณะที่เธอกำลังอยู่ในความงุนงงประตูห้องก็เปิดออกหลินหรูเดินเข้ามาและกล่าวอย่างเย็นชา ฉันจัดการเรื่องการออกจากโรงพยาบาลให้เธอเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เธอต้องกลับไปกับฉัน หลินหรูถลึงตาจ้องเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ถังซีสวมอยู่ นี่เธอตั้งใจแกล้งฉันนี่ เธอมีเสื้อผ้า เธอแค่อยากทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหม ถังซีมองดูเสื้อผ้าของตัวเองแล้วยักไหล่ ฉันลืมไปว่าฉันยังมีเสื้อผ้าชุดหนึ่งอยู่ใต้หมอน เซียวโหรฉันจะบอกให้นะเธอควรประพฤติตัวให้ดีกว่านี้หลังจากกลับถึงบ้านแล้วถ้าเธอกล้าพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าคุณปู่ฉันไม่ปล่อยเธอแน่ การต้องเผชิญกับท่าทีไม่แยแสของถังซีทำให้ความโกรธและไม่พอใจของเธอพุ่งพรวด ก็ได้ค่ะ ถังซีกล่าวพร้อมกับพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจแล้วเสริมว่า ฉันจะไปบอกลาเพื่อนๆก่อนนะคะไปรอฉันที่ประตูโรงพยาบาลก็แล้วกัน เซียวโหรเธอไม่รู้หรือว่าฉันงานยุ่งแค่ไหน เมื่อได้ยินว่าถังซีอยากจะไปบอกลาผู้ป่วยรายอื่นหลินหรูก็อารมณ์เสียขึ้นมาทันที เป็นเพราะเธอเช้านี้ฉันถึงไม่ได้ไปร่วมประชุมการลงทุนภาพยนตร์และตอนนี้เธอยังจะมีเวลาไปบอกลาคนป่วยพวกนั้นอีกเหรอเธอรู้ไหมว่าจิ้นหนิงมีรายได้จากงานแต่ละงานมากมายแค่ไหนแต่ก็ต้องยกเลิกงานเพื่อมารับเธอกับฉันเธอกำลังพยายามแกล้งให้เราลำบากใช่ไหม ถังซีหยุดเดินหันกลับไปมองสบตาหลินหรูตรงๆกล่าวชัดถ้อยชัดคำ หรือคุณจะไปก่อน เซียวโหร ถังซีแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเสียงคำรามนั้นเธอเดินกึ่งวิ่งลงบันไดพร้อมกับทักทายบรรดาหมอพยาบาลและผู้ป่วยที่เธอผ่านไปตลอดทางเมื่อไปถึงทะเลสาบของโรงพยาบาลก็เดินช้าลงมองไปที่ป้าเฉียวกับลูกชายที่ริมทะเลสาบเธอเริ่มหวัดหวั่นเล็กน้อย ถังซีผู้มีชีวิตมาสองชีวิตแล้วรู้สึกหวัดหวั่นเป็นครั้งแรก ตอนเสียชีวิตนั้นเป็นช่วงเวลาที่กระทันหันมากจนเธอไม่มีโอกาสได้หวัดหวั่นแล้วในที่สุดตอนนี้เธอก็ได้รู้จักกับประสบการณ์นี้แล้วว่าความรู้สึกเป็นอย่างไร เมื่อเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาทางเขากับมารดาเฉียวเหลียงก็จำได้ว่าเป็นหญิงสาวที่อยู่กับมารดาเขาเมื่อครู่นี้เขาหันไปมองมารดาแล้วเอ่ยเบาๆอย่างอ่อนโยน แม่คุยกับเธอต่อเถอะครับผมจะไปโทรศัพท์ตรงโน้น เมื่อเห็นเฉียวเหลียงหันหลังเดินออกไปถังซีก็คลายกำมือเธอยิ้มให้คุณป้าเฉียวซึ่งกำลังมองมาหญิงสาวเดินเข้าไปนั่งคุกเข่าลงตรงหน้านางแล้วกล่าวว่า คุณป้าคะหนูมาบอกลาค่ะครอบครัวหนูมารับหนูกลับบ้านแล้วค่ะ ร่องรอยความเศร้าปรากฏแวบขึ้นในดวงตาเฉียวอวิซินขณะที่นางพยักหน้าและกล่าวว่า จะแต่หนูก็ยังมาโรงพยาบาลมาคุยกับป้าได้นะจะเวลาที่หนูว่าง ถังซีพยักหน้าตอบว่า ตกลงค่ะคุณป้าเฉียวแล้วพบกันนะคะ จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นและหันหลังกลับ เฉียวเหลียงซึ่งกำลังพูดโทรศัพท์อยู่เดินเข้ามาตอนนี้พอดีเขามองตามร่างถังซีที่เดินห่างออกไปแล้วขมวดคิ้วถามว่า คุยกันเรื่องอะไรหรือครับ ทั้งที่ยังคงจ้องมองตามร่างถังซีเฉียวอวีซินยิ้มกับคำถามของลูกชาย ลูกหมายถึงเซียวโรหรือเธอมาบอกลาแม่ครอบครัวเธอมารับออกจากโรงพยาบาล เฉียวเหลียงพยักหน้าและเริ่มเข็นรถเข็นของเฉียวอวีซินกลับไปห้องพัก ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วครับเรากลับกันเถอะ ถังซีคิดว่าหลินหรูกับเซียวจิ้นหนิงน่าจะไปแล้วเมื่อเธอกลับมาแต่เธอต้องประหลาดใจทั้งสองยังคงรออยู่ที่ประตูโรงพยาบาลเธอเดินไปหาทั้งสองด้วยรอยยิ้มดึงประตูรถเปิดออกแล้วขึ้นไปนั่งเบาะหลัง ขอโทษนะคะที่ทำให้พวกคุณเสียเวลาไปกันได้แล้วค่ะ ด้วยความประหลาดใจกับท่าทีอันงดงามของถังซีเซียวจิ้นหนิงกำมือแน่นทำไมเซียวโหรจึงแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเหลือเกินหลังจากมาอยู่โรงพยาบาลแค่เดือนเดียว หลินหรูขึ้นรถด้วยใบหน้าเคร่งเครียดในเมื่อมีผู้ครอบครองเบาะหลังหมดแล้วเซียวจิ้นหนิงจึงต้องนั่งที่นั่งข้างคนขับขณะคนขับเคลื่อนรถออกไปเซียวจิ้นหนิงก็หันไปหาถังซีและบอกว่า เซียวโหรอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะเวลาคุยกับคุณปู่ท่านแก่มากแล้วก็เชื่องช้ายืนนานๆไม่ได้ระวังสุขภาพท่านด้วย ถังซีหลับตาแซงทำเป็นไม่ดิ้นสิ่งที่เซียวจิ้นหนิงพูดหลินหรูรู้สึกหงุดหงิดกับท่าทีเฉยเมยของเธอ นี่เธอเป็นคนแบบไหนกันจิ้นหนิงกำลังพูดกับเธออยู่ไม่ได้ยินหรือไง ถังซีเปิดเปลือกตาขึ้นอย่างเกียจคร้านใช้นิ้วก้อยแคะหูตัวเองและพูดด้วยรอยยิ้มจางๆถ้าเสียงเธอดังเท่าเสียงคุณฉันก็คงได้ยินแล้วล่ะ เซียวโรนี่เธอกำลังพยายามยั่วโมโหฉันงั้นเหรอ ขอโทษนะคะฉันแค่ตอบคำถามคุณเท่านั้น ถังซีกล่าวพร้อมกับเหลือบมองหลินหรู ถ้าฉันไม่ตอบคำถามคุณฉันคิดว่าคุณอาจบอกว่าฉันไม่สนใจคุณ เธอคือถังซีผู้ไม่เคยมีชีวิตอยู่โดยอาศัยความเมตตาของใครคนอื่นรอบตัวต่างหากที่ต้องพึ่งพาความเมตตาและความพึงพอใจของเธอนอกจากนี้แม้ว่าหลินหรูจะเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดเซียวโหรแต่จริงๆแล้วเธอคือฆาตกรที่นำพาเซียวโหรไปสู่ความตายถังซีตัดสินใจที่จะช่วยให้เซียวโหรได้รับความรักจากครอบครัวกลับคืนมาก็จริงแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องละทิ้งศักดิ์ศรีของตนเองวิงวอนขอความรักจากพวกเขาเหมือนอย่างเซียวโหร เธอจะทำให้พวกเขารู้สึกเสียใจและวิงวอนขอให้เธอให้อภัยในความผิด เธอจะตอบแทนความดีด้วยความดีและตอบแทนความชั่วด้วยความชั่ว คุณแม่ขยะโกรธเลยค่ะเซียวโหรยังเด็กอย่ากล่าวโทษเธออย่างนั้นเลยนะคะ เซียวจิ้นหนิงดีใจมากที่เห็นหลินหรูโกรธถังซีขนาดนั้นดีใจจนหัวใจแทบหยุดเต้นแต่เธอยังคงเล่นบทผู้รักษาความสงบต่อไป ขณะจ้องมองถังซีที่หลับตาลงอีกครั้งหลินหรูกล่าวอย่างเย็นชา ถ้าเธอมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีได้สักครึ่งของลูกแม่จะไม่โกรธอย่างนี้หรอก ถังซีไม่สนใจคำพูดของเธอตลอดทางหลินหรูกับเซียวจิ้นหนิงพูดคุยกันต่อไปถึงเรื่องภาพยนตร์ของเซียวจิ้นหนิงที่กำลังจะออกฉายและการลงนามในสัญญาเรื่องใหม่ไม่สนใจถังซีโดยสิ้นเชิงแต่ถังซีก็ไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด เมื่อทั้งหมดมาถึงคฤหาสน์ตระกูลเซียวถังซีก็เลิกคิ้วแล้วลงจากรถทันทีในทันทีนั้นนั่นเองชายชราผู้หนึ่งซึ่งถูกรายล้อมไปด้วยคนหลายคนก็รีบเข้ามาดูเธออย่างตื่นเต้นพร้อมกับถามว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมหลานสาวที่รักของฉัน เซียวหงอี้และเซียวหลี่เข้ามาพยุงคุณปู่เซียวประกายความประหลาดใจฉายชัดในสายตาเซียวหงอี้เมื่อเขาเห็นเซียวโหรแต่ไม่ช้าเขาก็ระงับความรู้สึกกลับไปสงบนิ่งอย่างเดิมแล้วพยักหน้ากล่าวว่า ใช่ครับเธอคือเซียวโหร คุณปู่เซียวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเอื้อมมือไปหาเซียวโหรและพูดเสียงสั่น เซียวโหรมานี่สิมาให้ปู่ดูใกล้ๆเมื่อถังซีเห็นรอยยิ้มแห่งความรักบนใบหน้าคุณปู่เซียวความรู้สึกเศร้าโศกอย่างฉับพลันก็ท่วมท้นหัวใจคุณปู่ของเธอก็กำลังรอให้เธอกลับไปหาอยู่ใช่ไหมดวงตาเธอแดงเรื่อขึ้นมาเมื่อคิดถึงท่าน เธอเดินเข้าไปหาคุณปู่เซียวกอดท่านพลางร้องไห้ คุณปู่คะหนูคิดถึงคุณปู่เหลือเกิน คุณปู่เป็นยังไงบ้างคะรู้ข่าวการตายของซีซีหรือยัง ทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึงกับปฏิกิริยาของถังซีเป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับคุณปู่เซียวทำไมเธอถึงบอกว่าเธอคิดถึงท่านมากใครสอนให้เธอพูดแบบนี้ ดีจริงดีจริงปู่ก็คิดถึงหลานสาวของปู่เหมือนกัน คุณปู่เซียวลูบหลังเซียวโหรแล้วปล่อยเธอออกจากอ้อมแขนมองเธอขึ้นขึ้นลงลงและขมวดคิ้วขณะกล่าวออกมา หลานต้องทุกข์ยากขนาดไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดูสิทำไมหลานถึงผ่ายผอมอย่างนี้ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ